อ้าวพี่ครับพี่ครับช่วยจัดเป็นชุดให้ผมหน่อยได้ไหมครับแหม ผมอยากได้เป็นเซตเลยได้ไหมพี่เอาแบบว่าไปถึงแล้วพร้อมใช้งานเลยครับมาวันนี้นะครับก็จัดชุดคัน jig เดือดๆให้อีกแล้วนะครับกับชุด jig G-Max นะครับประกบคู่กับรอก V-Bass นะครับตัวนี้นี่เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับเจ้า V-Bass Nagoya นะครับสีของเขาจะออกเป็นสี metallic นะครับสีเป็น metallic ม่วงนะครับตัดกับ spool แต่งนะครับเสียงลั่นๆเสียงลั่นๆนะครับแขนเป็นระบบเกลียวนะครับมาพร้อมกับ knob แต่งเรียบร้อยนะครับ จับคู่กับคันนะครับเอางี้ผมจะแบ่งเป็นสอง option ให้แล้วกันนะครับจะแบ่งเป็นสอง option ให้แล้วกันนะครับ option แรกนะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับผมจะจับคู่กับรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยทำไมถึงจับคู่กับเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าใส่ พี อี เบอร์ประมาณเบอร์ ศูนย์จุดแปด กับเบอร์หนึ่งครับใช้รอกไม่ต้องใหญ่ก็เพียงพอแล้วแล้วบางคนนะครับ จะเอาชุดเนี้ยเอาไว้ตีเหยื่อ jig นะครับเอาไว้ตีเหยื่อปลอมนะครับบางคนก็เอาไปตกช่อนตกชะโดนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับก็จะเป็นชุดเดียวอเนกประสงค์พร้อมใช้งานนะครับก็เลยจับคู่กับรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ จับคู่กับรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย ส่วนคันเนี่ยถ้าชอบสีดำหรือสีแดงเนี่ยจับได้เลยนะครับจัดเองได้เลยนะครับนี่พอประกอบกันแล้วนี่ก็เข้ามือกำลังดีครับสามารถตีเหยื่อชายฝั่งได้ใครที่จะเอาไปเดิน cast นะครับเอาไปเดินตีพวกหัว jig นะครับตีมีนาวนะครับตีเหยื่อ cast นะครับตีเหยื่อ jig นะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือจะเอาไปตกหมึกทิปรันนะครับก็จัดเป็นเซตตัวนี้ได้นะครับ รอกเบอร์ สองพันห้าร้อย เนี่ยผมแนะนำใส่กับคัน ศูนย์จุดแปด หรือ พี อี หนึ่งสาม นะครับจะสวยมากนะครับจะสวยมากถ้าเป็นสายแบบสาย light jig นะครับคือ jig ไม่ได้แบบ jig จริงจังอ่ะเผื่อตีเหยื่อปลอมเผื่ออะไรด้วยนะครับก็แนะนำว่าจับเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย สวยเลยนะครับส่วนใครที่เป็นสาย jigging เลยครับสาย jigging โดยตรงเลยพี่ผม jig อย่างเดียวผมไม่ทำอย่างอื่นละชีวิตนี้นะครับผมจัดคู่ให้กับรอกเบอร์ สี่พัน ครับเพราะว่าจะใส่แขน jig ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็น spool ลึกนะครับตัวนี้จุสาย พี อี สอง ได้ถึงสองร้อยเมตรฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะไปหลักแก๊สนะครับไปชายล่องผมว่ายังพอเลยนะครับ พี อี สอง สองร้อยเมตรเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ เบอร์ สี่พัน นะครับ ผมแนะนำว่าใส่คู่กับคัน พี อี หนึ่งสาม กับ พี อี สองสี่ นะครับแต่ตัวที่ผมจัดเซตอยู่เนี่ยจะเป็นคัน พี อี สองสี่ ซึ่งมันกำลังสวยงามพอดีนะครับมันกำลังสวยงามพอดีนะครับเบื่อเบื่อเอาไปตกปลาสวายตกปลาบึกเล่นก็ได้ชุดนี้นะครับหรือใครจะไปลอยสายอินทรีลงหน้าดินนะครับได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยชุดเบอร์ สี่พัน เนี่ยค่อนข้างจะอเนกประสงค์สำหรับคนที่ต้องการแบบครอบคลุมการใช้งานนะครับตกสวายเล่นตกปลาบึกเล่นนะครับเอาไปลอยสายอินทรีเอาไปตกหน้าดินนะครับเอาไปตีเหยื่อ cast เหยื่อเอาไป jig เหยื่อใหญ่นะครับก็สามารถใช้ชุดเบอร์ สี่พัน ได้นะครับส่วนชุดเบอร์ สองพันห้าร้อย เนี่ย ก็หนักไปทางตีเหยื่อปลอมแล้วกันนะครับหนักไปทางตีเหยื่อปลอมแล้วกันนะครับสวยสวยมากนะครับเอามารวมราคาให้ดีกว่านะครับ คันนะครับ ซื้อคันอย่างเดียว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ รอกเบอร์ สองพันห้าร้อย แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ บวกค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ บาท แต่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทครับ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ผมขอคิดไปที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ผมแถมสาย พี อี ให้ไปเลยหนึ่งม้วน อ่า ผมแถมสาย พี อี ให้ไปเลยหนึ่งม้วน จะได้พร้อมใช้งานได้ทันที โอเคนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แถมสาย พี อี หนึ่งม้วน พร้อมใช้งานทันที อ่ะ ดูเซต สี่พัน กันบ้างนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รอก หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ บวกค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาท สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาทครับ กับชุด สี่พัน เอางี้ขอ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แถมสาย พี อี ให้หนึ่งม้วนเหมือนกันนะครับ สาย พี อี ม้วนละ สองร้อยห้าสิบ นะ ผมขอแค่ เพิ่มอีกเจ็ดสิบ บาทอะเอาว่างั้นเถอะนะครับ เลขมันจะได้สวยๆหน่อย แค่อยากได้เลขสวยครับ ไม่ได้อยากได้อะไรมากมาย แค่อยากได้เลขสวย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ กับชุด สี่พัน นะครับ ชุด สี่พัน นะครับ คุณจะเอารอก เอ้ย คุณจะเอาคัน หนึ่งสาม หรือ สองสี่ ก็ได้นะครับ ผมแนะนำ แต่ถ้าไปใส่กับ ศูนย์จุดแปด ผมว่ารอกมันดูใหญ่เกินไปนะครับ รอกมันดูใหญ่เกินไปนะครับ ส่วนใครที่เอารอก เซต สองพันห้าร้อย เนี่ย คุณจะใส่ ศูนย์จุดแปด ก็ได้ จะใส่ หนึ่งสาม ก็ได้ หรือจะใส่ สองสี่ ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นพวกสายตีไอโดเหยื่อสดเนี่ย ส่วนมากก็จะใส่กัน สองสี่ กับ หนึ่งสาม นะ ได้หมด อะแดปได้หมด ผมจัดให้ได้หมดนะครับ จัดให้พิเศษนะครับ ชุดเบอร์ สองพันห้าร้อย สองเจ็ดเก้าศูนย์ แถมสาย พี อี ม้วนละ สองร้อยห้าสิบ ไปเลยหนึ่งม้วน ชุดเบอร์ สี่พัน สองเก้าเก้าศูนย์ แถมสาย พี อี ให้เหมือนกัน หนึ่งม้วนไปเลยนะครับ รอกมีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจาก วี แบส ให้หนึ่งปีแน่นๆ จุกๆ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคันก็มีสามเวท เดี๋ยวจะพิมพ์รายละเอียดไว้ให้นะ ด่วนๆนะครับ เวทหนึ่งมันก็มาประมาณ ยี่สิบ กว่าคัน สีละสิบกว่าคันแค่นั้นเองนะ ทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ครับ โคตรเด้ง โคตรดิ้น ชอบมากเลย โคตรดีดเลยอะตัวเนี้ย โอเคนะครับ สวัสดีครับ